เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสเดินทางมาที่เชียงใหม่ เพื่อมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ชื่อว่าโรงเรียน Tzu Chi ChiangMai ได้รับเกียรติในการเป็นวิทยากรเพื่อแบ่งปันประสบการณ์จากการกินมังสวิรัติและการเสริมทักษะกีฬางัดข้อ เข้ามาถึงหน้าทางเข้าของโรงเรียน ก็เห็นถึงบรรยากาศที่สงบสุข ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้และตึกที่มีการจัดวางอย่างมีระเบียบแบบศูนย์ใหญ่จากไต้หวัน 100% มีคุณครูมารอรับตั้งแต่ที่จอดรถจนขึ้นมาที่ตึกเรียนเพื่อทานข้าวเที่ยงก่อนไปที่หอประชุม ห้องเรียนมีระเบียบเยอะมาก นักเรียนและคุณครูก็น่ารักกันทุกคน มีการแบ่งเวลา แบ่งตารางชัดเจน ให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ทำความสะอาดบริเวณรอบๆห้องเรียน มีการสนับสนุนให้นักเรียนได้มีการปลูกข้าวปลูกผลไม้และชา รวมทั้งปลูกฝังนักเรียนในเรื่องภาษาอังกฤษและภาษาจีน ก่อนไปถึงหอประชุม นักเรียนก็ต้อนรับแขกดีมากๆ ที่นี่ปลูกฝังให้เด็กนักเรียนมีความร่วมมือ มีระเบียบ และมีความสนุกสนาน enjoy กันกับกิจกรรมที่เราจัดเตรียมให้ทุกชั้นปีที่มาร่วมสนุกสนานด้วยตั้ง